รองเท้ามาก็ข้างหนึ่งใหญ่ข้างหนึ่งเล็ก
พระอาจารย์ ใครดอยรองเท้า
แล้วดูดิมีคนเอารองเท้า ที่วัดนะไม่ใช่ที่นี่นะท่านเดินทางมาจากอุบลค่ะมารับพระ500 องค์เดี๋ยวจะถ่าย ถวายปัจจัยไปจ้างพี่แท็กซี่ไปส่งที่อุบลเลยค่ะ พี่แท็กซี่คิด 7,500 พี่แท็กซี่ดีใจมากนะคะวันนี้ว่า ได้มีบุญได้มาเข้ามาที่คฤหาสน์ผอ.ฟ้า ท่านเดินทางพระอาจารย์เดินทางนั่งรถ ประจำทางมา3 วันนะคะมาถึงที่นี่3 วัน ก็เลยถวายพระให้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอไหว้ ไข่
ค่ะได้เลยลูกตามสบายเลย แสดงว่าเคยมาขอแล้วได้เหรอ
ผมขอได้
ได้อะไร
ขอเรื่องบ้าน
ดังบ้านใช่ไหม
ใช่ผมขอเรื่อง
แต่จริงๆทุกคนนะขอพี่ไข่เนี่ยได้ตลอดเดี๋ยวส่งพระอาจารย์แป๊บหนึ่งพระอาจารย์เดินทางมาจากอุบลมารับพระ 500
โอ้ยเดี๋ยวผมรถผม โอ้โห
โชคดีใช่ไหม
ครับผมครับ ตามบัตรประชาชนผมครับ
เดี๋ยวให้ทางพี่ก็ถ่ายให้
ขออนุญาตครับ
ไปเรื่อยๆนะ
ขอบคุณนะครับที่ถือเนี่ยตัว
ดีใจไหมวันนี้มาถึงตรงจุดนี้
มีความสุข50 กว่าปีผมมีความสุขมากๆเลยวันนี้ครับ ครับนี่จะเล่าให้แม่ฟังเลยแม่ผมก็สายบุญเพิ่งวิดีโอคอลกับแม่ครับพระอาจารย์
บอกว่าในชีวิตเกิดมาเพิ่งเจอครั้งนี้
ครับ 54 ปีครับ เนี่ยสุดๆจริงผมไม่เคยเห็นไม่เคยแบบจะมาสัมผัสอย่างนี้กับความรู้สึกอย่างนี้นะครับผมบอกไม่ถูก ผมไปนั่งคิดแล้วผมไม่ใช่เรื่องบังเอิญวันนี้เป็นบุญของผมครับผมใช้คำว่าเป็นบุญ
ว่าได้เข้า จะได้เข้าไปกราบข้างในด้วยเนาะแล้วได้รับพระด้วย
ครับผมครับ ถูกต้องครับ
แล้วโชคดีได้ไปส่งพระอาจารย์ด้วยคือ
คือมันต่อเนื่องทุกอย่างเลยครับวันนี้ ตอนแรกเนี่ยแค่รับงานศูนย์เนี่ยมาส่งพระอาจารย์แค่250นะฮะ ผมรับงานศูนย์จากญาติโยมมา
ค่ะ
แล้วพระอาจารย์ก็เลยบอกว่าต่อไปเลยเพราะว่าเยอะพระอาจารย์จะมีธุระไป2ที่ ว่ามันจะได้ทั้งวันเลยก็ประมาณนั้นพระอาจารย์
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่ามันจะต่อเนื่องส่งต่อบุญผมไปขนาดนี้ต้องขอบคุณ
ได้ครับสาธุยินดี
สถานที่ต้องขอบคุณนะครับ
ค่ะกราบนมัสการพระคุณเจ้าก็ได้กลับถึงวัดเลยนะ500
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ
กว่าองค์วันนี้ขอให้สำเร็จนะเอาพี่แท็กซี่ว่างๆก็มานะ
ครับผมครับขอบพระคุณมากเลยครับขอบพระคุณมากเลยครับวันนี้ผมนั่นแหละผมถึงบอกว่าผมมีบุญแล้วผมได้เห็นตัวจริงด้วย
ครับ ครับ เซลฟี่ต่ออ่ะเซลฟี่อ่ะ
ขออนุญาตนะครับ
เดี๋ยวไปเซลฟี่ใกล้ๆให้อ่ะมาลูก
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โชคดีนะโชคดีครับแล้วก็ว่างๆให้เพื่อนๆมารับเอา
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณนะครับ
เดี๋ยวไปสัมภาษณ์พี่ขอแล้วได้อะไรขอลุงไข่แล้วได้อะไรลูกเปิดประตูให้น้องหน่อยลูก
ครับผม
แล้วมาขอเนี่ยมาแจ้งได้เนาะ
ครับผม
ขอเรื่องอะไร
ผมพาเขามาขอใช่แต่รอบแรกผมได้ไปแล้วแล้วก็พี่ไปแล้วตอนแรกผมขอเรื่องบ้าน
ผมได้อะไรไป
ใช่ก็ขอให้บ้านผ่านว่าตอนนั้นเดินเขาอะไรไฟแนนซ์แล้วมันติดขัดไงก็เลยขอให้ผ่านแล้วก็เลย
แล้วพี่จะมาขออะไรลูก
อ๋อผมขอให้ประสบความสำเร็จแล้วกัน
ในชีวิต
มีในใจครับ
ลุงไข่นี่สุดยอดมากนะที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อก่อนนะอยู่ที่เมืองทองแล้วย้ายมานี่ สมัยที่อยู่เมืองทองเนี่ยก็สำเร็จกันเยอะมากแล้วก็ถูกรางวัลที่ 1ก็มีนะ ก็เลยตอนนี้ก็เลยต้องล็อกกุญแจไว้กลัวพี่ไข่โดนอุ้ม โอเคโชคดีตามสบายนะลูกเดี๋ยวเปิดให้